ไปครับลุยเป็นฟอเรนติโนเห็นสีส้มๆแบบนี้มันรู้สึกแปลกๆนะเนี่ยช่วงนี้เสียงผมก็จะยังแปลกๆอยู่นะผมยังไม่หายหายแล้วแหละแต่เสียงมันเป็นยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับคิดถึงผมไหมผมคิดถึงคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะช่วงนี้มันใกล้หน้าฝนแล้วอะ โอ้ยโดนสโลว์ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัดกันได้น้ำท่วมอ่ะฝนตกตกทุกวันเลยนะตกเฉพาะตอนไปทำงานกับตอนไปตอนเลิกงานด้วย วันหยุดมันไม่ตกนะสังเกตไหมเดี๋ยววันไหนเราไปทำงานนี่ตกทุกวันอ่าตัวแสบ มาดวลดาบกันสักหน่อยดิ อุ้ย ได้นะ โอ้ยเออ ตายกูโดนแกงตายไปเนี่ยเดี๋ยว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 กลับก่อนกลับก่อน ตัวมันไหลอ่ะมันปิงไม่ดีเท่าไหร่
โกลเด้นเติมเกมบริการเติมคูปอง RoV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งเว็บใน ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บที่สามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
ถ้ามันขึ้นสีส้มอย่างเงี้ยมันจะไหลๆหน่อยหนามาสีเขียวอีกละ สีเขียวปลอมนั่นเนี่ย จริงๆมันเป็นสีส้มนะทุกคน มันจะรู้ได้เลยแหละการเล่นเรามันจะแปลกๆไปมันจะยังเทพอยู่จนกว่าเราจะไปแก๊งเพื่อนนะ มันจะไหลไปทางไหนก็ไม่รู้ ว่าแม่นาง โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ยแม่นาง แม่นางเป็นอัศวินแต่ทำไมพูดญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเปล่าวะ เอาอีกแล้วเหรอ เอ้า ทำไมดอกไม้มันปาไปฝั่งนั้นวะเนี่ยแอบปาอีกแล้ว เราเป็นอุลตร้าแมนเลยนะเพื่อนจะไปสู้กับอุลตร้าแมนคนนี้กันเลย โหยับครับตาเนี้ย เล่นยากด้วยตัวเรามึง nerf ซะไม่รู้จะ nerf ยังไงแล้วเนี่ย เกิดแล้ว สามพันแล้วน่ะได้จอก่อเล็กแล้วซวยครับ ไปนู่นแล้วเขามี flicker ไม่เคยจบ combo เลย โอ้มาเยอะนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมห้าว อย่านะโว้ยเอาเข้าไปผมไม่มี ulti เฉยๆหรอก คงต้องหวังรอแบบฮายาเตะเกิดไม่ได้เลย ไปหวังให้คนอื่นแบกได้ไงต้องแบกตัวเองให้ได้ครับ ก็ว่าเล่นดึกแล้วนะทำไมยังปิงอยู่วะปกติแต่เราจะเสียบนนะ เวลสิบ โอ้ดูดิ ลำขนาดนี้แล้วยังไม่ตายอีก ดอกไม้มาสิโอ้โหดอกไม้มาช้า อะไรวะเพื่อนพูดอะไรเมื่อกี้ ตังห้าพันเวลสิบขนาดเวลเก้าแล้วน่ะผมเวลเก้านะเว้ยลำมันไปสามชุดสามป่ะวะ ไม่รู้อะน่าจะประมาณนั่นแหละแน่ๆเกือบเอาไม่ลง cooldown ดอกไม้ผมไม่ทันสงสัยต้องเปลี่ยน set item ใหม่แล้วล่ะดอกไม้ไม่ต่อเนื่องอะ flicker มะ ขอ ulti หน่อยขอ ulti หน่อย โอ้โหหนักเลยครับอันนี้ <laughs> ผมเข้าไม่ถึงตัวมันอะประเด็นถ้าผม ulti แปะได้ผมก็ ลำได้นะเอือ ชิบหายแล้ว <laughs> คิดมัน cancel ulti กู แพ้ครับตาเนี้ยยับเยินเลยว่ะ แต่ว่าแหละเล่นเกมก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างครับไปชนะอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกไม่มีตัวกันป้อมอ่ะดิ ต้องเล่นจังหวะสองอ่ะ ทีมมันแบบ damage เอ โอ อี จัดๆเอาดิใบให้หน่อย อุ้ยจะแปะ ulti ก็กลัวสู้ไม่ได้ ถ้าของพอๆกันผมกล้าสู้อยู่นะ เทพยอนนี่ยิงฟรีจัดเลยนะมึง มาแล้ว cooldown ดอกไม้รอ บัตเตอร์ไฟเจ็ดพันห้ากูขอร้อง ไม่มีคนซ้อนนะถ้าผมเอาคีบมันดันด้วยแหละ มาแล้วตัวปัญหาพอเลยนะถอยเลยนะถอยยาวด้วย ไม่มีอะไรไปสู้มันแล้ว เอาเลยมาละ <laughs> เอาเลยมาละ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงจัดครับเมื่อกี้ มันก็คงทำได้แค่นั้นแหละครับตายเยอะเกินอ่ะต้นเกม